ช่วงนี้นะคะร่วมพูดคุยกับคุณธีระชัย ธีระรุจินนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยอุตสาหกรรมพลาสติก 1994 จำกัดมหาชนหรือว่า TPLAS ค่ะคุณธีระชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรชัยครับ
ครับผม
ครับสำหรับตัวธีรชัยตัวของ TPLAS เองเนี่ยครับตอนนี้ผลประกอบการในช่วงครึ่งแรกที่ผ่านมาก็ดูแล้วออกมาก็ไม่ค่อยสดใสก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว กำลังซื้อของผู้บริโภคตรงนี้หลังจาก นั้นเนี่ยครับครึ่งปีหลังตัว TPLAS เองจะมีกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างครับ
ครึ่งปีแรกผมก็ว่าผมทำได้ดีนะ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่าตัวเลขก็ไม่ได้ตกอะไรลงไปอะเนาะ
ครับครับ
ก็โดยรวมๆของปีนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของสินค้าของบริษัทเองเนี่ย เป็นสินค้าที่มันจำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันและรวมถึงช่วงโควิดเองเนี่ยก็มีการใช้อยู่เป็นปกติครับ
อืมครับ ในส่วนอัปเดตในเรื่องของโรงงานที่ทางคุณธีรชัยเคยบอกว่าจะมีการ พัฒนานำเข้าเครื่องจักรเพิ่มมากขึ้นให้ครบ4เครื่องเนี่ยตรงนี้ไปถึงไหนแล้วครับพี่
อ๋อก็ จะเข้ามาประมาณต้นเดือนนี้แหละฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ตรงนี้จะส่งผลอะไรยังไงต่อภาพของการผลิตบ้างไหมครับ
ก็คงจะมีตัวเลขของ ยอดขายที่ของในส่วนของกล่องอาหารเนี่ยคงจะต้องสูงขึ้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่า demand มันมีอยู่แล้ว ก็แต่กำลังการผลิตเนี่ยฮะ
อืมครับโดยปกติปัจจุบันเนี่ยผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับกี่ปีต่อปี
ครับ ก็ตอนนี้ยังเช็คตัวเลขอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่กำลัง
ครับ
growth อยู่
อืมครับ
มันเป็นเหมือนตัวเลขที่กำลังไต่ขึ้นอ่ะ
อืมครับ
คือมันจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วอยู่ช่วงเนี้ย
อืม ครับ ตัววัสดุที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกระดาษเนี่ยตรงนี้ได้รับการตอบรับ เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ ค่อนข้างดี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 มากเลยล่ะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงจะเร่งเข้าเครื่องมาไม่ใช่จังหวะด้วยซ้ำไปเพราะว่า
ครับ อื ม
อืม
ช่วงเศรษฐกิจถอยแต่ว่าเรากำลังเร่งการขยายตัวสินค้ากลุ่มนี้อยู่
อืม
ค่ะที่เร่งตัวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบรรจุกระดาษบรรจุภัณฑ์ด้านกระดาษเนี่ยค่ะเกี่ยวด้วยไหมคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 ที่ทำให้ตัว demand มันพุ่งมากกว่าสถานการณ์ปกตินะคะ
ตามความเห็นผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า
อืม
ส่วนของ โควิดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เอฟเฟกต์มากนักเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยเขาจะยกเลิกกล่องโฟม
ครับ
อืม
แต่นี้กล่องโฟมที่ยกเลิกไปเนี่ยก็จะมีอยู่สินค้าอยู่2ส่วนก็คือกล่องพลาสติกกับกล่องกระดาษ
ค่ะ
ครับ
ก็บริษัทก็มองเห็นว่าถ้าเกิดไปกล่องพลาสติกเดี๋ยวก็จะกลายเป็น one way พลาสติกอีก
อา ค่ะ
ก็เลยมาที่กล่องกระดาษซะดีกว่า
อืม
ครับ
ครับ
จะถามต่อครับในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบของตัวเมล็ดพลาสติกตรงนี้ของเราวันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณ30กว่าบาทฮะ
ครับ
ราคาเม็ดพลาสติกครับ
ถือว่าในเป็นราคาที่ถูกแล้วหรือยังครับหรือว่ายังแพงอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ถือว่าถูกนะฮะเพราะว่า ในอดีตเนี่ย ไป ตัวเลข เม็ดราคาเม็ดพลาสติกเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ 40-50 บาท
ครับ
ครับแล้วก็มีช่วงพีคสูงๆเนี่ยไปถึง 60-70 บาทเลย
อืมครับ
อืม
ครับแต่ตอนนี้หลังจากโควิดที่ demand ทั่วโลกมันลดลงเนี่ย ทำให้กำลังการผลิตเม็ดพลาสติกของผู้ผลิตเม็ดเนี่ยค่อนข้างล้นอยู่ก็เลยกลายเป็นว่าราคาเม็ดพลาสติกเนี่ยก็เลยลงมาพอสมควรฮะ
ครับ ที่ผ่านมาคุณธีรชัยเองได้เคยปักเป้าหมายในแง่ของรายได้เองอยู่ที่ประมาณ 20% วันนี้ผ่านมาแล้วครึ่งปีอะครับ เป็นยังไงบ้างเรามีโอกาสที่ยังคงเป้าอยู่หรือจะมีการปรับเป้าเพิ่มมากขึ้นครับ
พยายามจะเร่งอยู่นะฮะเพราะว่าคือจริงๆแล้วตัวนี้ปัญหาจริงๆเนี่ยมันก็คืออย่างช่วงต้นปีเนี่ยเราจะบินไปที่ไปจีนไปสั่งของ ปีนี้ไปไม่ได้เลย
ครับ
อืมค่ะ
ฮะก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันขลุกขลักไปหมดเลยปีนี้
ครับ
แต่ว่าก็พยายามจะทำให้ตัวเลขให้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่า
อืม
เป้าเราก็ตั้งมาเพื่อทำ
ครับ
อืม
ครับ
ในแง่ของตัว gross margin เองตรงนี้เราอยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่ครับแล้วคิดว่าจะมีให้เห็นได้ดีขึ้นไหมครับ
ในช่วงปลายปีนี้คิดว่าตัวเลขก็น่าจะยัง maintain อยู่ได้นะฮะเรื่อง gross margin เพราะว่า ในส่วนของ demand ไม่ได้ลดลงไปด้วย
ครับ
นะฮะส่วน gross margin ก็คงจะต้องไปดูในตรงนั้นนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยแม่นเรื่องตัวเลขตรงนี้เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ก็พอเบ็ดเสร็จครบเดือนมากำไรก็ใช้ได้ละ
อืมค่ะในช่วง4เดือนที่เหลือของปีค่ะจะมี plan ในการแตกลายธุรกิจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ในช่วงนี้คงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าตัวสินค้าใหม่ที่กำลัง บูสต์กันขึ้นมานี่ก็ถือเป็นสินค้าใหม่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะก็จะคงจะต้องเร่งตัวที่เราเพิ่งจะเปิดตัวไปเร่งขยายขึ้นมาให้ได้ตามที่เราคาดหวังเอาไว้
อืม
อืม ครับ คุณธีรชัยครับผมเห็นบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับประเภทกระดาษเนี่ยในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงวันนี้เองในแง่ของ
ครับ
TPLAS เนี่ยตามหมากรุกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีโรงงานครบไม่ใช่โรงงานครบตัวเครื่องจักรครบทั้ง4ตัวเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยถูกลงมากน้อยแค่ไหนแล้วในราคาขายปลีกเนี่ยจะถูกลงตามไหมครับ
คือตอนนี้เราไม่ได้มาตรงนั้นแล้วเพราะว่า <coughs> มันผ่านจุดที่
ครับ
เรา คำนวณต้นทุนคำนวณกำไรมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น จากราคาที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ทำให้มีบริษัทมีกำไรอยู่พอสมควรละ
ครับ
อืม
ส่วนที่มากกว่านี้เนี่ยเราจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนในโอกาสถัดๆไป
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ส่วนกระดาษเองเนี่ย เพราะว่าผู้ผลิตกระดาษในประเทศมันมีไม่มากนัก ก็เลยเป็นปัญหาอยู่นิดนึงแต่ว่าเราก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศอยู่แล้ว
อืมครับ
ก็เลยไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรตรงนี้เลยฮะ
อืมค่ะ หลังจากนี้เองถ้าดูจากปัจจัยความเสี่ยงของบริษัทมองว่ามีปัจจัยอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกบ้างคะ
ก็ จากตอนนี้นะฮะเพราะว่าทางฐานะทางการเงินเรายังแข็งแกร่งอยู่
อืม
ฐานของลูกค้าเราก็ยังแน่นอยู่ในมุมของความเสี่ยงที่จะมีผลกับบริษัทจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของโควิดที่อาจจะต้อง ถ้ามีอีกรอบหนึ่งเนี่ยหมายถึงจะต้องปิดเมืองหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ายุติถ้าต้องหยุด activity เนี่ย มันก็อาจจะกระทบบ้างแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรเป็น มีสาระอะไรเพราะว่า อย่างโควิดที่ผ่านมาก็พิสูจน์เราอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม สุดท้ายครับอยากถามคุณธีรชัยครับ จะฝากอะไรถึงนักลงทุนสักหน่อยไหมครับสำหรับคนที่ถือหุ้นตัว TPLAS อยู่ทำให้นักลงทุนอุ่นใจสักนิดหนึ่งครับสำหรับในช่วงต่อไป
ก็ฝาก <coughs> คำสั้นๆแล้วกันคือแข็งแกร่ง
ครับ อืม
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้ฮะก็มันไม่มีอะไรที่จะมากระทบเราได้ฮะ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ
ครับผม
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะแล้วก็ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับทางรายการของเรานะคะคุณธีรชัย
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับไว้โอกาสหน้าไว้
ค่ะ
ครับขอบคุณ
คุยกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นภาพรวมนะคะธุรกิจของ TPLAS ซึ่งก็ถือว่าในช่วง 3-4 เดือนหลังจากนี้ยังมีสตอรี่ที่น่าสนใจโควิด -19 ยังไม่กระทบแต่จะกระทบแน่นะคะถ้าเกิดระลอกที่2นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะมีการปิดเมืองไหม เพราะว่าจริงๆก็มีบางธุรกิจที่ต้องไปลิงก์กับประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเขาเดินทางมาบ้านเราก็ไม่ได้ เราก็เดินทางไปบ้านเขาไม่ได้ มันก็เลยให้แบบเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคในการ
ครับ
ดำเนินธุรกิจนะคะ
ครับ
แต่ ภาพที่น่าสนใจก็คือว่า demand หรือว่าความต้องการเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กระดาษกลับกลายเป็นว่ามากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่
โอ้โห ที่เมื่อสักครู่สัมภาษณ์ไปเนี่ย ปีหน้าก็จะมีการยกเลิกกล่องโฟม ก็ต้องมาเน้นเกี่ยวกับพลาสติก แต่พลาสติกเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของ one way ก็เลยเป็นเน้นเกี่ยวกับกระดาษมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ ในตัวของไอ้ตัวไอ้บรรจุภัณฑ์พลาสติกอะไรพวกเนี้ยถุงพลาสติกเนี่ยจะบอกว่า ฟังดูแล้วอาจจะดูไม่หวือหวาแต่ในแง่ของยอดขายเนี่ยที่เขาขายพวกยี่ปั๊วซาปั๊วทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ความต้องการสูงมากเพราะว่าวันนี้เองคนไทยเนี่ยยังใช้ถุงพลาสติกอยู่
ค่ะ
นะฮะ ยิ่งการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษเนี่ยเรื่องรักโลกร้อนเนี่ยมันก็เลยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทำให้ตัวความต้องการเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง เนอะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะ TPLAS เนี่ยเขามีตราสินค้าอะไรหรือว่ามีอยู่ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
หรือว่าจะเป็นร้านโชห่วยต่างๆเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งตราสินค้าหมากรุกนะคะ แล้วก็มีฟิล์มที่มันห่อหุ้มอาหารนะคะยี่ห้อวาแรปแล้วก็มีกล่องกระดาษบรรจุอาหาร
อ่า ครับ
B แล้วก็ Leaf นะคะอันนี้เป็น
ครับ
3 หลักๆเลยเป็น Product ที่ หนุนให้ผลประกอบการนะคะของทาง TPLAS เนี่ยยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ผลงานของเขานะคะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง น่าสนใจเลยนะคะ แล้วก็แม้ว่าจะมีการปรับตัวร่วงลงแต่ว่าปรับตัวร่วงลงไม่เยอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าความต้องการของประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยยังคงใช้
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรจุภัณฑ์จะเป็นกล่องโฟมพลาสติก หรือว่าจะเป็นกระดาษเนี่ยก็คือยังใช้อย่างต่อเนื่องยังไงเราก็ต้องใช้พวกนี้ในการห่อหุ้มสิ่งของหรือว่าอาหารต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ